PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ 6 กองหน้าแข้งดังที่ย้ายมาล้มเหลวกับเชลซี ต้องขอขอบคุณทรูวิชั่นสดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัครทรูวิชั่นโทร 027008000 คนที่ 1 อังเดเชฟเชนโก ความเก่งกาจของกองหน้าชาวยูเครนรายนี้ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วเมื่อสมัยที่ค้าแข้งกับ AC มิลาน ก่อนที่ในปี 2006 จะย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์แต่ฟอร์มของเชฟเชนโกสวนทางกับเม็ดเงินที่เชลซีลงทุนไป เมื่อเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเหมือนสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับ AC มิลาน และสถิติการทำประตูถือว่าน้อยเอามากๆ โดยยิงได้เพียง 23 ลูก จากการลงเล่นกว่า 77 นัด ก่อนจะถูกปล่อยยืมไปอยู่กับ AC มิลาน และย้ายกลับบ้านเกิดไปอยู่กับดินาโมเคียฟ คนที่ 2 เฮอร์นัน เคสโป กองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี 2003 โดยผลงานในฤดูกาลแรกของเคสโปถือว่าไม่น่าเกลียดมากเท่าไหร่นัก โดยลงเล่นในลีกไป 19 นัด ซัดได้ 10 ประตู ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาจะถูกปล่อยยืมไปอยู่กับ AC มิลาน และในฤดูกาลสุดท้ายฤดูกาล 2005-2006 เคสโปก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้โชว์ผลงานได้ดีมากเท่าไหร่นัก ก่อนที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือ และย้ายออกหลังจบฤดูกาลนั้น ทิ้งสถิติการทำประตูเอาไว้ที่ 25 ประตูจากการลงเล่น 73 นัด คนที่ 3 เฟร์นันโด ตอเรส สำหรับเฟร์นันโด ตอเรส ได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดหน้าหนาว ด้วยค่าตัวมหาศาลที่ 50 ล้านปอนด์และแน่นอนโดยชื่อเสียงและฝีเท้าที่ตอเรสทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลนั้น มันทำให้การย้ายมาเชลซี ทุกคนต่างคาดหวังในตัวเขา แต่แล้วเฟร์นันโด ตอเรสกลับกลายเป็นคนละคนเมื่อสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับทีมหงแดง ฟอร์มของตอเรสไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูที่ยิงได้น้อยเอามากๆ แต่ถ้าพูดถึงโมเมนต์สำคัญ คงหนีไม่พ้นลูกยิงดับฝันบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเชลซีก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วยในปีนั้น แต่เมื่อสรุปผลงานส่วนตัวของเฟร์นันโด ตอเรสถือว่าล้มเหลวกับเชลซี โดยลงเล่นไป 172 นัด ซัดได้เพียง 45 ประตู คนที่ 4 ราดาเมล ฟาลเกา กองหน้าชาวโคลัมเบียรายนี้มีทักษะโดดเด่นในเรื่องของการทำประตูตั้งแต่สมัยที่ค้าแข้งกับทั้ง FC ปอร์โต แอตเลติโกมาดริดหรือแม้กระทั่งโมนาโก ตัวของฟาลเกาก็ยังมีสถิติการทำประตูที่ดีอยู่เสมอ จนในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว แต่ก็ล้มเหลวกับทีมปีศาจแดง ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาจะเลือกย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวเช่นกัน ซึ่งตัวของฟาลเกาก็ล้มเหลวในการลงเล่นบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และราดาเมล ฟาลเกาก็คืออีกหนึ่งแข้งดังที่ย้ายมาล้มเหลวกับเชลซี โดยลงเล่นไปเพียง 12 นัด ซัดได้ 1 ประตู คนที่ 5 อัลบาโร โมราตา กองหน้าเลือดกระทิงดุรายนี้ย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับเชลซีโดยค่าตัวสูงถึง 60 ล้านปอนด์เมื่อปี 2017 โดยในช่วงเวลาแรกโมราตาถือว่าทำผลงานได้ดี โดยประเดิมสนามใน 11 เกมแรกซัดได้ถึง 8 ประตู แต่เมื่อหลายๆเกมผ่านไปโมราตาเริ่มปืนฝืดขึ้นเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดจะย้ายกลับสเปนไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดทิ้งสถิติการทำประตูเอาไว้ที่ 15 ประตูจากการลงเล่น 48 นัด คนที่ 6 กอนซาโล อิควาอิน ในช่วงเวลาที่อิควาอินทำงานร่วมกับเมาริซิโอ ซาลีที่นาโปลี เขาซัดประตูได้มากถึง 91 ประตูจากการลงสนาม 146 นัด ทำให้การย้ายมาร่วมงานอีกครั้งกับทีมเชลซีในครั้งนี้ แฟนบอลหลายคนคาดหวังเอาไว้มาก แต่แล้วเหมือนอิควาอินจะลืมคู่มือการทำประตูเอาไว้ที่อิตาลี หลังเจ้าตัวซัดได้เพียง 5 ประตูจากการลงเล่น 19 นัด ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาอิควาอินจะย้ายกลับไปค้าแข้งในอิตาลีเหมือนเดิม และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ